หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ้
ไอ้ไอ้ไอ้โรคจิต
เฮ้ย
นี่แกทำอะไรเพื่อนฉันอะ กลางวันแสกๆแกกล้าทำเรื่องแบบนี้ได้ยังไง
คุณ ใจเย็นสิ คุณกำลังเข้าใจผมผิดนะ ผมช่วยเพื่อนคุณอยู่
เข้าใจผิดอย่างนั้นเหรอยังมีหน้ามาแก้ตัวอีกนะเมื่อกี้แกทำอะไรไว้ฉันเห็นไปหมดแล้ว ถอยไปเลยนะ ไปไกลๆคอยดูฉันจะเอาเรื่องแกให้ถึงที่สุดแน่ อิงฟ้า อิงฟ้า ไม่เป็นไรใช่ไหมลุกขึ้นก่อน ค่อยๆลุก แกโอเคไหมเนี่ยไม่เป็นไรใช่ไหม
คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ถอยไปเลยนะ ไปลุกขึ้นก่อน เอ้ยค่อยๆ ไม่เป็นไรใช่ไหม เจคือแกไม่ต้องพูดแล้วเราออกไปจากที่นี่ก่อนเถอะไปออกไปกันเถอะ ค่อยๆเดินเฮ้ย ตกจิต มันเอาอะไรให้แกกินเนี่ยได้มีสภาพแบบนี้ ไอ้ชั่วเอ้ย
นี่เดินกันยังไงเนี่ย เห็นไหมน้ำฉันหกมาแล้ว
เออพี่หนูขอโทษนะคะพอดีว่าหนูรีบไปหน่อยก็เลยเดินไม่ระวังขอโทษด้วยจริงๆนะคะ
อ้าวแล้วเพื่อนน้องเป็นไรอ่ะ
เคยผู้ชายชั่วคนนั้นนะสิคะ ทำอะไรเพื่อนหนูก็ไม่รู้ พี่ดูสิตอนนี้ยังไม่มีสติเลยเมื่อกี้หนูเห็นมันเอาเพื่อนหนูนอนลงพื้นแล้วกำลังจะทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายเพื่อนหนูด้วยนะ แต่ดีนะที่หนูไม่เห็นทัน แล้วพี่พอจะรู้ไหมคะว่าศูนย์ช่วยเหลืออยู่ที่ไหน
น้องไม่ต้องกลัวนะพี่เป็นคนสวนที่นี่เองไอ้ชัดชั่วแบบนั้นอ่ะเดี๋ยวพี่จัดการให้ ไอ้ชั่ว
นี่ คุณทำอะไรเนี่ยมาสาดน้ำใส่ผมทำไม
แกทำอะไรไว้ก็คงรู้ตัวดีอยู่นะ ฉันจะถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายวิดีโอเก็บไว้ให้หมดจะเอาแกไปประจาน
ถ่ายเลยน้องถ่ายเยอะๆเลยคนแบบนี้ต้องเอาให้สะสม
น้อง จะให้พี่บอกกี่ครั้งเนี่ย ว่ามันไม่ใช่อย่างที่น้องเห็น น้องกำลังเข้าใจพี่ผิดนะ
ไอ้โรคจิตไอ้เลวไอ้ชั่วไอ้หื่นกาม
นี่ ก่อนที่จะกล่าวหาอะไรพี่อ่ะดูเพื่อนก่อนไหม ยืนแทบจะไม่ไหวอยู่แล้วจะเป็นลมอยู่แล้วเนี่ย เฮ้ย
อิงฟ้า
นี่น้อง
น้อง
อิงฟ้า
น้อง
อิงฟ้าตื่นสิ
น้อง น้อง
อิงฟ้า
น้อง
น้องให้พี่ช่วยเถอะพี่เป็นหมอนะ
หมองั้นเหรอ
หมอพี่นะสิไม่ว่า ใช่ ชั่วยังไม่พอแอบอ้างว่าตัวเองเป็นหมออีกหน้าไม่อายจริงๆ
น้อง
อิงฟ้า
น้อง
อิงฟ้าตื่นสิอิงฟ้า
งั้นเดี๋ยวเรา พาลุกก่อนไหม น้อง น้อง น้อง
มาคุณผมช่วยเองดีกว่า น้อง รบกวนถอยไปหน่อยนะครับอากาศมันจะได้ถ่ายเท
ตื่นแล้ว
มาน้องลุกขึ้นก่อน
น้องเป็นไงบ้าง
ครับไปนั่งนั้นก่อนดีกว่า
ค่อยๆลุกนะ
น้องไปดู เป็นไงบ้างรู้สึกดีขึ้นไหม
ฉันรู้สึกดีขึ้นมากเลยค่ะ ขอบคุณพี่มากเลยนะคะ จิ๊บ เธอเข้าใจพี่เขาผิดแล้วนะ จริงๆแล้วพี่เขาไม่ได้เป็นอย่างที่เธอคิด ตอนที่ฉันล้มลง ฉันยังพอมีสติหลงเหลือบ้าง ฉันได้ยินว่าพี่เขาตั้งใจมาช่วยฉันจริงๆ
เฮ้ยน้อง น้อง น้องครับ น้องเป็นอะไรหรือเปล่าครับ น้อง น้องน้องน้อง น้องครับเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
อ๋อ เรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เองเหรอคะ เอ่อ คุณหมอคะ หนูขอโทษคุณหมอด้วยจริงๆนะคะที่เข้าใจผิด เอ่อ รูปแล้วก็วิดีโอหนูจะลบทิ้งให้หมดเลยนะคะ ขอโทษด้วยจริงๆนะคะ
คุณหมอคะ ฉันก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่สาดน้ำใส่คุณ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับ คนเรามันเข้าใจผิดกันได้ แต่คราวหน้าคราวหลังก็ควรจะฟังคนอื่นให้มากกว่านี้ ไม่ใช่ว่าจะกล่าวหาแต่เขาอย่างเดียวโดยที่ไม่ฟังข้อเท็จจริงอะไรเลย แล้วตอนนี้เพื่อนคุณก็ไม่เป็นไรแล้ว แต่ถ้าจะให้ดีหมอแนะนำให้ไปตรวจอาการที่โรงพยาบาลหน่อยนะ หมอเกรงว่าน้ำตาลในเลือดต่ำ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ งั้นหมอขอตัวนะ
ค่ะ
น้องไม่เป็นไรก็ดีแล้ว เดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อนนะ ดูแลเพื่อนดีๆล่ะ
ขอบคุณนะคะ อิงฟ้า แกไม่เป็นไรใช่ไหม เดี๋ยวฉันพาแกไปหาหมออีกรอบนึงนะ เจ็บตรงไหนไหมเนี่ย